ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน
ที่หัวใจจะวายตาย
เล่นกันเถอะมาแล้ว
เห็นแนะนำ
แต่ยังไม่วายตายนะ
ลดเสียงสักหน่อย
เนื่องจากออฟฟิศของเราที่
เมื่อกี้เราได้เล่นกันไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เจออะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วคนหัวลุกเลยนะครับ คนขานี่ลุกเลย
โอ้
คืนแรกไม่มีอะไร
กูรู้คืนแรกไม่มีอะไร
ยังไม่เล่นน่ะน่ากลัว
แต่ที่รู้ๆว่าเมื่อกี้กูขนลุกเหลือเกิน
<laughs> รอบแรกก็แมา
เฮ้ย คืนแรกไม่มีอะไรใช่ปะ
เจอ น่ากลัวน่ากลัว
เออ
กูรอดตาย
แต่คืนสองแบบกูเมื่อกี้
ปุ๊บเฮ้ย สะดุ้งเลยว่าใจจะวายตายเลย
เมื่อกี้มันกดนี่ กดนี้ก่อน
ยกเลิกหรือตกลงโชค
อืม เออ อันนี้มันมึงรูทแล้วไง มึงกดตกลงมันก็จะติดตั้งให้มึงเอง พอโหลดเสร็จปั๊บมันก็จะติดตั้งให้เลย แต่ถ้ามึงยกเลิกมันก็จะแบบนี้
แน่ใจไหมว่าคืนแรกไม่มีอะไร
เออ
แต่กูดูไว้ก่อน
คืนแรกไม่มีอะไรหรอก แต่กูดูไว้ก่อนเผื่อมันมาไง
<laughs>
ปวดหัวเลยกูเพิ่งหายจากไข้เมื่อกี้เอง
หนักกว่าเดิม
อ๋อ รู้สึก ไข้ขึ้น กูบล็อกทางไว้ก่อน
เนี่ยหมาป่า
ตูด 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 ตูด
Hello.
โอเคคืนแรกไม่มีอะไร พอโล่งอกโล่งใจที่ใช้โอโม่
Hi. กดอันไหนโชค
แรกเนี่ย
โอ้ย
เพิ่งคืนแรกเองอ่ะ
ตีสามเอง
โคตรน่ากลัว เพิ่งตีสองเอง ต่อจากนี้เราจะไปดูชินจัง
Hi. อันนี้ใช่ปะ
เออ ก็กดนี่
ปัง ไม่เอาแล้ว
โอ้
ไปแลกเหรียญสิบมาดิ
ตีสี่
โอ้ย
ตีสี่แล้ว เอ้ย
ตีสอง
มึงได้ยินไหม
อะไร
เอาให้มึงไปแลกเหรียญสิบอ่ะ
ชอบแอล
ป่าว้าวว้าวว้าว
Hi.
ดูไว้ก่อน
ตีหนึ่งละ
ตีห้า
Hi.
ใกล้หกโมงเช้าแล้ว
มันไม่ไปช่วยกันวะ
หกหกโมงเช้าละ ไปไป
อุ้ยตกใจหมด
โอเคจบจบ จบคลิปก็